เห็นดอกทานตะวันไหมทุกคน ดอกใหญ่นะ ต้นเขาสูงมากต้นนี้ นี่ สูงมากๆเลย นี่วันนี้นะคะทุกคน นี่ต้นพลูม่อนหรือลูกพรุนของหมวยอะไปหมดแล้วนะทุกคน เหลือไม่กี่ลูกเองอะกินหมดแล้วแหละ เหลือไม่กี่ลูก แต่ก็ยังมีให้ชิมอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอวางอันนี้แป๊บนึง เดี๋ยวนะ อาจจะยังชิมได้หรือเปล่า หรือว่าเน่าหมดแล้ว ลูกนี้ลูกนี้ อ่า นิ่มแล้วนิ่มแล้ว ลูกนี้ล่ะ นี่ โอ้ ก็เริ่มไปแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวจะลองชิม <laughs> ยังกินได้อยู่หรือเปล่า โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะชิมลูกพรุนนะคะ <laughs> ลูกชาย เดี๋ยวดูลูกชายก่อน ลูกชายเล่นอะไรอะลูก <laughs> ลูกชายแม่เล่นอะไรครับ ลิกสตัน เฮ้ย เฮ้ย älskling ที่รัก ลูกชาย แน่ ลูกชายฝนเล็บอีกแล้ว ลูกชาย อันนี้หมวยปลูกดอกไม้นะคะ กระถางนี้เนาะ นี่ ดอกไม้ที่ขึ้นมาทุกปีนะคะ ต้นไม้ชนิดเนี้ยนะ โอเค สวนตอนช่วงนี้นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บอันนี้กันทุกคน สุกแล้ว สุกเต็มที่เลย เนี่ย แบล็คเบอร์รี่นะคะ ลูกแบล็คเบอร์รี่นะ สุกหมดแล้วด้วย นี่ ต้นเล็กๆ เตี้ยๆ แบล็คเบอร์รี่อะไรก็ไม่รู้ต้นเตี้ย ด้านในก็มีนะ เนี่ยทุกคนเยอะอยู่นะ โอเค เดี๋ยวจะมาชิมอันนี้ให้ดูก่อน อืม อืม <laughs> หวานฉ่ำมากเลย อืม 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 แก่เต็มที่ เดี๋ยวจะชิมแบล็คเบอร์รี่ให้ดูก่อนดีกว่า นี่ เก็บสดๆจากต้นหลังบ้าน โอเค อันนี้ค่ะ ชิมให้ดูเลย อืม อร่อยยังเลยค่ะ แบล็คเบอร์รี่จะมีรสชาติ เปรี้ยว แล้วก็ออกหวาน เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อย ลูกชายแม่ดูอะไรครับ ลูกชาย มาเก็บแบล็คเบอร์รี่กับแม่เร็ว นี่ เก็บกันเลย สวัสดีครับลูกชาย ลูกชายมาช่วยแม่เก็บแบล็คเบอร์รี่หน่อยเร็ว อืม อร่อย หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน อร่อยจังเลย ลูกชายแม่ช่วยแม่เก็บหน่อยเร็ว ตอนนี้คือ จะเริ่มเข้าฤดู ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะ ก็ นะ แบล็คเบอร์รี่ก็สุกงอมเต็มที่ อุ้ย เนี่ยงอมจนแบบเละเลยอะ อืม อืม อันนี้แบบหวานฉ่ำเลยอะ สุกเต็มที่ อุ้ยอันนี้ด้วย อืม สุกงอมเลย เนี่ยทุกคนค่ะ ต้นแบล็คเบอร์รี่เขาจะมี หนามนะคะ จะให้ดู น้ำหนามนะทุกคนมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็จะมีความคมหน่อยนะ เก็บต้องระมัดระวังอ่ะ เจ็บ ถูกน้ำบาดนะ อืม อุ้ย สุกเสื้อแจ็คเก็ตขาดอีก <laughs> เอ้ย ด้านนี้ด้วย เนี่ย แบล็คเบอร์รี่ อุ้ยอันนี้ อันนี้ไปแล้วเน่า เน่าเน่า เออ บางลูกก็งอมจัดนะ แก่จัด อืม หวานน่ะ หวานมากเลย อืม อืม อุ้ย ร่วงเหรอ อืม อืม กินด้วยเก็บด้วย ถ้าไม่เก็บก็เดี๋ยวเน่าเสียหมด บางลูกก็เริ่มแบบ นะ เละๆอ่ะ <laughs> ไปแล้ว บางลูกก็เริ่มแบบ ไปแล้วไปแล้ว อืม เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดี <laughs> เก็บจนมือดำเลยอะ ได้แค่นี้เองอะทุกคน ที่เหลือที่ติดอยู่ที่ต้นเนี่ย ผมว่ามัน มันเละอะ ใช้ไม่ได้แล้วแหละนะได้เท่านั้นทุกคน โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูตอนนี้นะ ยังมีอะไรอยู่ในสวนนะ ดูรอบๆนะคะ โอ้ยได้มีการเก็บสวนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ล่ะ อ๋อ ห่านร่อนกินไปหมดแล้ว ไม่มีเลย ไม่เหลือแล้ว <laughs> กินหมดแล้ว กะเพรายังอยู่นะคะ ใน ใน เอ่อ บ้านปลูกผักนะคะ เรือนเพาะชำอะนะ เห็นไหม ต้นกะเพรา ยังอยู่นะคะ นี่ พริก พริกแม่ก็เก็บไป เหลือไม่กี่ลูกเนาะ <coughs> โอ้ยขอโทษค่ะ นี่มะเขือเทศ ที่ยังทิ้งไว้ต้นหนึ่ง ต้นอื่นๆเก็บไปหมดแล้วนะคะ นี่ อืม อืม หวาน อืม ไป เดี๋ยวเรา จะพาไปดูพริกด้านใน พริกด้านในนี่ นี่สวนพริก <laughs> สวนพริก ปลูกใน ห้องหลังบ้านนะคะ อุ้ยต้องรดน้ำแล้วเนี่ยแห้งละดินแห้งเลย เนี่ยทุกคน พริกอันเนี้ยนะเขาเรียกว่าพริกหนุ่มนะคะ แล้วแม่ก็ลองชิมดูแล้ว เผ็ดครับทุกคนเผ็ดมากเลยหมวยเนี่ยปลูก มีอยู่ประมาณสิบต้นได้มั้ง ได้นะทุกคนก็พอเก็บไปไว้ ไว้กินตอนหน้าหนาวได้เนี่ยพริกเม็ดใหญ่มากทุกคนเปรียบเทียบดูมือมือกับพริกนะคะ เนี่ย <laughs> เม็ดใหญ่มากต้นหนึ่งอ่ะประมาณสิบกว่าลูกได้อ่ะสิบกว่าผลนะนะ เอออันนี้เป็นซื้อมาจากพันธุ์มาจากเมืองไทยนะคะเขาเรียกว่าพริกหนุ่มเนาะ ปีหน้าหมวยจะปลูกอีก เนี่ย ได้เยอะเลยผลผลิตมีเยอะเลยนะคะทุกคนเนี่ย เห็นไหมต้นนี้ก็มี มีทุกต้นนะทุกคนนะเห็นไหมเต็มเลย แต่หมวยต้องรดน้ำแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรามารดน้ำกันเลยดีกว่า มีน้ำหรือเปล่า อ้าวมีมีรดน้ำ นี่ก็มีอีกต้นนึง นี่ ดู ทุกคนคะดูเม็ดพริกนะใหญ่มาก อืมอ่ะรดน้ำ เพราะว่า คิดว่านะ หน้าหนาวมันกำลังจะเข้ามาทีนี้ พริกของหมวยไม่สามารถ คงจะแดงไม่ทันนะทุกคนนะ หนาวมาละ ถ้า ไม่แดงก็เราก็จะเก็บเกี่ยวเขาแบบเขียวๆแบบนั้นนะคะแล้วเราก็จะเอาเข้าตู้ อ่าแช่แข็งนะตู้ฟรีซนะนะคะ แล้วก็เก็บไว้กินได้เนาะช่วงหน้าหนาว เพราะว่าถ้า พริกเผ็ดๆอะถ้าเราซื้ออะก็แพงอยู่นะคะทุกคน ถ้าเราปลูกแล้วเรามีความสุขเป็นงานอดิเรกของเรานะคะแล้วก็มีพริกไว้กินได้ด้วยตอนช่วงหน้าหนาวอะนะ เยอะไหมเยอะไหมทุกคนดูต้นนี้ <laughs> ดูเม็ดพริกอะใหญ่มากเปรียบเทียบกับนิ้วอะ นิ้วกับพริกอะ ใหญ่มากๆแน่นมากเลยอะ จับเนี่ยแน่นเลยอะนะมีความสุขปีหน้าปลูก ปลูกประมาณยี่สิบต้นได้ปีหน้า <laughs> เอาเยอะกว่านี้อีก ปลูกเยอะๆจะได้มีพริกไว้กินนะ โอเค อ่ะลูกชายแม่ลาทุกคนไปให้แม่หน่อยสิลูก อ่ะไม่ลาเหรอครับ ไม่ลาทุกคนเหรอครับ ลาทุกคนหน่อยสิครับ สวัสดีครับ ผมชื่อบริกสตันครับ ผมเป็นลูกชายของมามี่ครับ ไปก่อนแล้วนะครับบริกสตันบริกสตันสวัสดีครับก่อนสิลูก สวัสดีครับ ผมไปแล้วครับ ผมไปแล้วครับ